สวัสดี
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูดาวนะคะ ไหนใครรู้บ้างว่าอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง แล้วก็ให้สารอาหารสำคัญอะไร
ผมครับ หมู่ที่หนึ่งเนื้อนมไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นแหล่งโปรตีนครับ
ค่ะ หมู่สองข้าวแป้งน้ำตาลเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตค่ะ
ครับ หมู่ที่สามผักต่างๆ มีใยอาหาร วิตามินและเกลือแร่ครับ
ผมครับ สี่ผลไม้ก็เหมือนกับผักครับ
ผมครับห้าไขมันให้พลังงานครับ
ไหนเด็กๆลองดูซิว่าสวนเกษตรเราจะมีอะไรไปช่วยทำอาหารกลางวันเราให้ครบห้าหมู่ไหมมาดูซิว่าผลผลิตจากแปลงเกษตรเราจะทำอาหารเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เรามีข้าวสวยแกงส้มผักรวมใส่ปลาและยังมีเห็ดผัดไข่อีกนะกล้วยน้ำว้าผลไม้ด้วยวันนี้
ไม่นึกเลยนะครับว่าของจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จะนำมาปรุงอาหารได้ครบถ้วนขนาดเนี้ย
โอ้นี่ยังน้อยไปคุณครูที่โรงเรียนสามารถใช้โปรแกรมจัดอาหารกลางวันนี้ไปจัดรายการอาหารได้อีกหลายอย่างเลยเลยค่ะ
ส่งมอบธารน้ำใจเพื่อเด็กไทยอิ่มเพียงพอ ศูนย์ สอง สอง แปด แปด ห้า แปด ห้า เจ็ด